สวัสดีครับเพื่อนๆชาวท้ายสวนม่วนเกษตรครับ วันนี้ผมจะทำแลบอ้อยให้เพื่อนๆได้ดูอีกสักเที่ยวหนึ่งนะครับ เป็นการผมก็อยากจะให้เพื่อนๆได้เรียนรู้ไปด้วยนะครับ ผมเอาอ้อยสามส่วนของลำต้นอ้อยเนี่ยนะครับ จะเอามาเพาะดูว่า ส่วนไหนของ ต้นอ้อยเนี่ยมันจะงอกก่อนกันนะครับ ด้านในโน้นนะครับ เห็นต้นสีน้ำตาลนั่นคือโคนอ้อยนะครับ โคนอ้อย และตรงนี้เป็นกลางลำต้นมันนะครับ กลางลำต้น แต่อาจจะเป็นคนละต้นกันนะครับ แต่ผมจะคัดในส่วนที่ตา อ้อยที่ดีๆมานะครับ จะดูว่า เขาจะงอกพร้อมๆกันได้ไหมนะครับ แล้วก็ส่วนนี้เป็น ปลายอ้อยครับเพื่อนๆ นี่ปลายอ้อยนี่ครับ ก็เอาตาอ้อยที่ตุ่มๆมาเลยนะครับ จะดูว่า ส่วนไหนของอ้อยนะครับ ที่งอกก่อนเขา เดี๋ยวผมก็จะถ่ายให้เพื่อนๆดูเป็นระยะระยะไปนะครับ เดี๋ยวผมเริ่มลงเลยนะครับ ลงจากคนอันนี้ก่อนเนี่ยผมทำสัญลักษณ์ไว้นะครับ ไม้สั้นสุดคือ โคนอ้อยนะครับ โคนอ้อย ผมก็จะวางตะแคงลักษณะที่เคยสอนไปนะครับ เคยบอกไปนะครับ วางลักษณะนี้ อันนี้เป็นโคนอ้อย อันนี้เป็นส่วนกลางของอ้อยนะครับ ผมจะวาง ใช้ไม้ที่สูงขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับ เป็นสัญลักษณ์ไว้ นะครับ อันนี้เป็น ส่วนกลางของลำต้นอ้อย ส่วนนี้เป็นส่วนปลายนะครับ ส่วนปลาย เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าส่วนไหนเขาจะงอกเร็วกว่ากันนะครับ ผมใช้เวลา เดี๋ยวผมจะ เช็คเวลาไว้แล้วก็จะบอกเพื่อนๆช่วงนั้นอีกทีหนึ่งนะครับ หลังจากระวางเรียบร้อยแล้วก็กลบเหมือนเดิมครับ กลบหลุมไป เอาดินร่วนๆหน่อยนะครับ กลบ ลงไปจะดูว่ากี่วัน อันไหนงอกก่อนผมก็จะมาถ่ายให้เพื่อนๆดูเป็นระยะระยะไปนะครับ ก็กลบไปลักษณะนี้นะครับเพื่อนๆ กลบไปเลย หลังจากนั้นก็รดน้ำครับรดน้ำ กลบให้มิดเลยครับ รดน้ำนะครับ อ้อยจะได้งอกเร็ว เสร็จแล้วผมก็จะใช้หญ้าแฝกนี่แหละครับปิดอีกทีกันความชื้น ให้ความชื้นของหลุมอ้อย มีชื้นอยู่ตลอดเวลานะครับ แฝกนี้ก็ได้จากการที่เราปลูกแฝกริมบ่อนั่นแหละครับ แฝกยาวแล้วก็เกี่ยวเอามาใช้ประโยชน์นะครับ เดี๋ยวมารอดูช่วงงอกอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อนครับ วันนั้นเราทำการ เพาะอ้อยกันนะครับเพื่อนๆที่เราบอกว่าอ้อย ส่วนโคนส่วนกลางลำต้นและก็ส่วนปลายส่วนไหนจะงอกก่อนกันนะครับ อันนี้วันนี้ผ่านมาแล้ว11วันนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าส่วนไหนมันงอกบ้าง อันนี้มันเป็นแค่การทดลองของผมเฉยๆนะครับไม่ถือเป็นเชิงวิชาการอะไรนะฮะ ก็ ให้เพื่อนๆได้รับชม เพลินๆไปนะครับ ตรงนี้นะครับตอนนั้นเราตกลงกันว่าไม้สั้นเนี่ยนะครับจะเป็นด้านโคน ลำอ้อยนะครับ อันนั้นตรงกลางนั่นก็เป็นส่วนกลางของลำต้นแล้วก็ส่วนสูงสุดนู่นก็เป็นส่วนปลายนะครับ ลองดูนะครับ เท่าที่ดูนี้ส่วนโคนยังไม่งอกเลยนะครับยังไม่ขึ้น นะครับยังไม่ขึ้นเลย11วันผ่านไปนะครับ แล้วก็ตรงกลาง ก็ยังนะครับตรงกลางก็ยัง รู้สึกจะตรงปลายมีลุ้นนะครับเพื่อนๆ ตรงปลายมีงอกแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่า มีอยู่ 2-3 หน่อนะครับที่ แทงหน่อขึ้นมานะครับ ก็เดี๋ยวมาลุ้นต่อกันอีกว่าส่วนกลางและส่วน โคนลำต้นนะครับอันไหนจะงอก ตามหลังมาอีกนะครับ เดี๋ยวรอดูกันต่อไป เพื่อนครับ อ้อยที่เราทดลองทำกันไว้นะครับที่ว่าปลูกอ้อยโคนต้นกลางต้นแล้วก็ปลายยอด ของลำต้นนะครับ วันนี้เข้าเป็นวันที่17แล้วนะครับ เป็นวันที่17แล้ว เรามาดูกันครับว่าอันไหนมันงอกกันบ้างนะครับ ส่วนไม้สั้นนี่ก็คือด้านโคนต้นนะครับ ตรง สูงขึ้นมาหน่อยก็เป็นกลางลำต้นแล้วก็ ไม้ยาวนั้นก็เป็น ส่วนปลายหรือส่วนยอดของลำอ้อยนะครับ จะเห็นว่าลำอ้อย ส่วนยอดเนี่ยงอก เกือบ 100% แล้วนะครับเกือบทุกตาแล้วนะครับ เกือบทุกตาแล้ว แต่ส่วนกลาง นี่งอก นะครับงอกออกมา อยู่บ้างนะครับ แต่ยังไม่ 100% นะครับ ส่วนกลางก็มีประมาณนี้นะครับ2หน่อนะครับส่วน2หน่อนี้นะครับ ส่วนโคนต้นยังไม่เห็นอะไรเลยนะครับ โคนต้นยังไม่เห็นอะไรเลย ก็เดี๋ยวรอดูอีกสักระยะหนึ่งนะครับ ว่าโคนต้นเขาจะ งอกออกมาประมาณ กี่วันนะครับ เพื่อนครับ เรามาตรวจสอบกันอีกสักครั้งนะครับ ว่าอ้อยที่เราปลูกกันไว้นะครับ เมื่อประมาณ 20 วันที่ผ่านมาเนี้ย อันไหนมันจะงอก ก่อนกันนะฮะในส่วนของ โคนต้นกลางต้นและก็ปลายของลำต้นนะครับ ที่เราถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูก็คือปลายจะงอกก่อนนะครับ ตอนนี้ 20 วันพอดีนะครับ ส่วนปลายนี่งอกเกือบทุกตาเลยนะครับ แล้วมาตรง ส่วนกลางลำต้นนะครับ ก็ เริ่มงอกให้เห็นหลายยอดแล้วนะครับ งอกเห็นหลายยอดแล้ว ในส่วนของโคนลำต้นนะครับ ผมเห็นว่าใช้เวลานานนิดนึงก็เลยมา ลองเปิดให้เพื่อนๆดูว่า มันเสียหรือมันยังอยู่นะครับ มันจะงอกที่หลังเขาหมดเลยนะครับ ส่วนโคนลำต้น นะครับ ให้ดูใกล้ๆเลยนะครับ เพิ่งจะเริ่มงอกนะครับ เพื่อนๆ นี่นะครับ ผมชี้ให้ดูตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะมีหน่ออยู่ เพิ่งจะเริ่มงอกนะฮะ ก็ไม่ได้สรุปแน่ชัดนะครับ กับ เพื่อนๆที่ทำอ้อยเป็นอาชีพทุกท่านนะครับ ว่าอ้อยส่วนไหนจะงอกก่อนงอกหลังนะครับ ก็เป็นการทดลองทำให้เพื่อนๆมือใหม่ที่ปลูกอ้อย ได้ดูกันไปในตัวด้วยนะครับ ก็ทำสนุกๆนะครับเผื่อมันจะเป็นแนวทาง ให้กับเพื่อนๆที่ อาจจะเริ่มปลูกอ้อยนะครับ จะได้หายสงสัยว่าอ้อยส่วนไหนมันงอกดีกว่ากันนะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตาม อันนี้ผมใช้อ้อยสุพรรณบุรี50นะครับในการทดลองนะครับ เพื่อนๆที่ติดตามก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ท่านที่ยังไม่ได้ติดตามนะครับสำหรับท่านที่ติดตามแล้วก็กราบขอบพระคุณ เป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ